ทำไมถึงชอบกินกาแฟครับ
ก็ เมื่อก่อนก็กินกาแฟธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละพอเราได้ลองแบบกาแฟที่มันเป็นสายพันธุ์แปลกๆหรือว่าแบบแหล่งกำเนิดมันแปลกๆเนี่ยเฮ้ยมันก็มีความอร่อยไม่เหมือนกันเนาะ
คือมันก็แปลกที่แบบ เม็ดกาแฟเม็ดนึงอ่ะมันก็หน้าตาเหมือนกันใช่ปะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงที่แบบเม็ดกาแฟเม็ดเดียวแต่ว่ามันให้กลิ่นที่แตกต่างได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
คิดว่าตลอดชีวิตกินกาแฟไปแล้วกี่แก้ว
หืม
เออ
ลองคูณเล่นๆก็อาจจะสองพันได้ได้นะ
โอ้ไม่รู้ว่าพันแก้วมั้ง <laughs>
แก้วไหน คือแก้วที่เราชอบที่สุด
อืมก็คงเป็นแก้วที่เรากินแล้วเรารู้สึก enjoy กับประสบการณ์ที่เราได้กินกับคนคนหนึ่งมั้งครับ มันก็คงเป็นแก้วที่ดีที่สุดแล้ว
แก้วที่กินกับเขาไง ค่ะเราสองคนก็เรียนที่จุฬาเหมือนกันไอเรียนจิตวิทยาเขาเรียนวิศวะค่ะแล้วก็ตอนที่เราเรียนด้วยกันเนี่ยค่ะเราก็ไม่ได้เอ่อเจอกันเลยไปเจอกันตอนที่ฝึกงาน
ช่วงปีสามที่ผมไปฝึกงานที่ เอส ซี จี ตอนนั้นได้เป็นประธานรุ่นด้วยเหมือนก็จะมีทีมที่เข้ามาช่วยทำงานซึ่งไอซ์ก็เป็นหนึ่งในนั้นตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับเราก็เป็นเพื่อนกันเฉยๆเรื่องมันก็เริ่มต้นอยู่ที่ว่าตอนที่เรากลับมาจากการเรียนปอโทเราก็อยากจะนัดกลุ่มเพื่อนนี่แหละเจอกัน
จริงๆแล้วอ่ะวันนั้นไอจะต้องไปเชียงใหม่ค่ะแล้วก็เขาอะนัดมาชนกับวันที่เราอะจองตั๋วไว้พอดีแล้วเราก็เลยแบบเหมือนไปเลื่อนตั๋วเพราะว่าเราอะอยากมาเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอเราเลื่อนตั๋วเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็คือแบบอ้าวโควิดไม่กล้ามา
เราก็รู้ว่าอ้าวคือไอซ์เขาอุตส่าห์เลื่อนตั๋วแล้วจะทำให้เขาเสียเที่ยวเหรอก็อ่ะงั้นเราก็ออกไปเจอเขาสักหน่อยก็ได้
ตอนแรกอะก็ไปแค่ร้านเดียวก่อนพอเสร็จคุยกันไปก็มีความแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแชร์ว่าเฮ้ยเราแบบเทสเมล็ดกลิ่นนี้เรารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนติดลม <laughs> ก็เลยแบบลากกันไปที่ร้านที่สองก็ไปที่ร้านร้านนี้แหละร้านน้องมิกค่ะ มาเจอน้องที่เป็นบาริสต้าเขาก็เอ่อเรียนที่จุฬาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกันไปคุยกันมาคุยกันจนร้านปิดเลยแบบจนน้องเขาก็แบบมีความแซวๆกันเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยจริงๆเราเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเคมีดูเข้ากันนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมีความปฏิเสธเสียงแข็งนิดนึงว่าแบบไม่ไม่ได้เป็นอะไรกันเลย
กาแฟมันมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้คุยคือเรารู้สึกว่ามันมีเคมีบางอย่างที่คุยแล้วมันสนุกทำให้เราสนิทกันเร็ว
เหมือนแบบเจอกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่แบบมากไปกว่าคำว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็นัดเจอกันกินกาแฟด้วยกันเป็นแบบเนี้ยไปสามเดือนเลย
หลังจากที่เราได้เจอกันเรื่อยๆอ่ะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่าสนใจนะแล้วก็รู้สึกดีกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ
เราก็รู้สึกดีนะแต่ว่าเราก็แบบไม่อยากเปิดก่อนไงเราก็แบบว่าแย่ๆเขาว่าเอ้ยทำไมไม่มีแฟนอ่ะแบบคุยกับใครอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ยังไม่ได้แบบพูดถึงเรื่องการคบกันเป็นแฟนหรืออะไรคือเราไม่ได้อยากเสียเพื่อนเนาะเพราะเราเป็นเพื่อนกันมานานมากอีกเรื่องนึงก็คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นเรามีสิ่งที่เราอยากทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเราคงไม่มีเวลามานั่งแบบโฟกัสกับการที่ develop ความสัมพันธ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้แบบตัดสินใจไปดอยตามคำชวนกับไอซ์กับเจ้าของร้าน
พอไปถึงที่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ยังเหมือนแบบมีความรู้สึกที่คาใจแล้วก็จะคะยั้นคะยอเขาไปตลอดทางว่าแบบ ไม่คุยกับใครจริงหรอแบบคุยกับใครอยู่หรือเปล่าไม่คิดจะบอกจริงหรอเออเนี่ยถ้าเกิดว่าแบบมีคนมาชอบเราแล้วเขาไม่บอกเราไปแล้วนะอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกได้แหละว่าในทริปนั้นคือเขาก็อยากรู้คำตอบจากเราก็เลยถือโอกาสนี้ในการ บอกชอบเขาไปตรงๆครับ เขาก็ เงียบไม่พูดอะไร
เก็บอาการ <laughs> คือในใจอยากจะกรี๊ดแต่ว่าเราต้องแบบไม่เราต้องเก็บอาการ <laughs> ก็คือจริงๆแล้วก็คือแบบโล่งอกแต่ค่ะก็คือแบบในที่สุดสามชั่วโมงที่ผ่านมาสักทีเหอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสุดท้ายอ่ะเขาก็บอกชอบเรากลับ
ทำไมต้องเป็นเขา
คือ คิดว่า อยู่ด้วยแล้วสบายใจมั้งครับ พอเราได้คบกันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มีหลายอย่างที่เข้ากับเราได้เมื่อก่อนตอนที่แบบเรายังไม่ได้คบกับเขาเราก็มี mindset บางอย่างที่แบบเฮ้ยจริงๆถ้าเรามีเพื่อนคบทุกแกนไม่ต้องมีแฟนก็ได้ปะวะเออพอแบบมีคนที่เราชอบเรารักแล้วเขาเข้ากับเราได้ในทุกทุกแกนอะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดที่มันก็ดีกว่าหรือเปล่า
เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่จัดอะ เวลาที่ เรามีปัญหาหรือว่าหลายๆอย่างมันเป็นเรื่องที่แบบ เราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แชร์ง่ายอะเวลาที่เราเจอเรื่องหนักๆอะมันไม่ต้องทำอะไรเลยคือแค่เจอหน้าเขาแค่เล่าให้เขาฟังคือแบบทุกอย่างมันก็คือเหมือนแบบสบายใจขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ไม่เคยรู้สึกแบบเนี้ย ในการเล่าแบบเนี้ยกับคนอื่น
You are the only one. You are the
จริงๆมันเป็นคำที่ไอชอบบอกเขาบ่อยๆตอนที่หลังจากที่เขาบอกเราแล้วเอ้ยชอบเรานะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเป็นแฟนกัน ไอก็บอกเขาว่าแบบ ขอบคุณที่ตัดสินใจบอกเราขอบคุณที่เดินเข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ยก่อนที่จะคบกันอ่ะเขาเคยพูดว่าแบบ เราดูแลดีนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบยังคิดขำๆเลยว่าแบบ marketing ตัวเองเปล่าวะ <laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะที่เขาทำให้เราอ่ะมันสม่ำเสมอมากๆจนเรารู้สึกว่าแบบมันสำคัญกว่าแค่คำพูดแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งที่แบบ เข้ามาในชีวิตเรานะ
If one day we have
ก็อยากบอกกับเขาว่า
to say goodbye,
ขอบคุณที่เดินเข้ามาในชีวิตของเรานะ อยู่เป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขมากๆรู้สึกอบอุ่น ที่ เรามีกัน อยู่เป็นคนที่ คอย ให้กำลังใจในวันที่เราเหนื่อยจากงานเหนื่อยจากเรื่องน่าปวดหัวคอย ดูแลในวันที่เราป่วยไม่สบาย คอยเติมความสุข ให้แก่กัน ในวันอื่นๆ ใครมันจะไปคิดว่ามันจะหาคนที่เข้ากันได้ในทุกๆเรื่องขนาดนี้ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเรา อยู่ก็เหมือนเป็น ของขวัญ
Empty dream is you.
ที่มีค่ามากๆ
You are the only one who can remake the world I've seen. The only one who can replace my empty dream is you.